มาจ้า มาจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Matza kl นกแก้วตัว love love ผัดพริกแกงหมู ใส่น้ำตาลปี๊บ หวานนัวๆอร่อย ไม่ปรุงอะไรมาก น้ำปลา แค่นี้ เรียบร้อย หอมฉุยเลย มีมะเขือยาวอยู่หนึ่งลูก <laughs> เขือยาวปลูกเอง มีแต่หมู ผัดหมูไว้ก่อนเป็นสารตั้งต้น ข้าวคลุก หอมจริงๆเลย เรียบร้อย เสร็จแล้วจ้า ผัดพริกหมู พริกแกงหมู